สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC นะครับช่องรถตู้มือ 2 คัดเกรดนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ในส่วนของโกดังที่ 3 นั่นเองนะครับ location เดิมที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผมมาถ่ายตรงนี้ให้พี่ๆได้รับชมกันเป็นประจำเลยนะสำหรับรถตู้นะครับผมนะ พี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถตู้นะครับอาจจะเอาไว้ใช้ส่วนตัวในบ้านนะครับหรือเอาไว้รับงานนะครับวิ่งงานเนาะ รับส่งนักเรียนนะครับหรือว่ารับนำเที่ยวต่างๆนะครับหรือว่าเอารถเข้าร่วมนะครับกับขนส่งต่างๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 0611626662 นะครับเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมนะพี่ๆสามารถ add ไลน์นะครับหรือโทรมาตามนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกรถนะครับมานำเสนอพี่ๆอยู่1คันนะคือคันนี้เลยนะครับ Toyota Commuter นะคันนี้เนี่ยเป็นตัว โฉมปรับ Minor Change มาเรียบร้อยนะครับปี 2020 นะปี 19.20 นั่นเองนะครับจดใช้งานปี 20 ก็ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 72,000 กิโลนะถือว่าเลขไมล์น้อยอีกคันหนึ่งเลยนะครับผม เครื่องยนต์3ขออภัยครับเครื่องยนต์ 2.8 GL นะคันนี้นะ ถือได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เนาะแล้วก็ ภายในนะครับมีการตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะนะครับเรื่องของม่านต่างๆนะครับฟิล์มประตูต่างๆนะคันนี้จัดเต็มนะครับทำมาให้หมดแล้วนะในราคาที่ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้แพงเลยนะครับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทเท่านั้นเองนะได้รถสภาพแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะพี่ๆรับรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมนะความคุ้มค่านะครับของรถมือสองนะผมบอกเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผม พี่ๆรับรถไปนะครับผมในราคา ประมาณนี้นะครับราคา 1,150,000 บาทเนี่ยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมภายใน VIP ทำมาแล้วนะเบาะนั่ง VIP ทำมาแล้วนะครับผ้าม่านต่างๆประตูบานสไลด์นะครับล้อแม็กนะนี่ทำมาหมดแล้วนะครับพร้อมกับยางนะ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับปี 2022 นะเดี๋ยวผมเบิกใหม่ให้เลยนะครับผมทั้ง4เส้นนะพี่ๆรับรถออกไปเนี่ยก็คือเอาไปรับงานนะครับเอาไปวิ่งงานกันต่อได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมรอบคันดีกว่านะครับว่าคันนี้สภาพภายนอกภายในของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับคันนี้เนี่ยด้านหน้าของเขานะครับสภาพดวงไฟนี่ผมให้ดูนะสภาพโคมไฟของเขานะครับใสๆแบบนี้เลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับนี่ไม่มียุบนะครับไม่มียุบไม่มีบุบเลยลักยิ้มต่างๆนะครับไม่มีเลยนะโลโก้สัญลักษณ์ต่างๆกระจังด้านหน้านะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ นี่กันชนด้านหน้าเช่นกันนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมและก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะผมทำการตรวจเช็คมาแล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยระบบไฟนะครับช่วงล่างระบบเกียร์เครื่องยนต์ต่างๆนะครับได้รับการตรวจมาแล้วนะครับโดยบริษัทชิคนะเป็นบริษัทมาตรฐานเยอรมันนะครับผมเขามีการตรวจให้ถึง215จุดนั่นเองนะครับผมพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะได้รถที่สภาพสวยคุณภาพดีนะครับไปใช้งานกันยาวๆอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือด้านข้างนะครับผมในส่วนของประตูบานสไลด์อยู่ตรงนี้นะ เปิดได้2จุดนะครับเปิดจากมือจับประตูตรงนี้ก็ได้หรือว่า คนขับกดปุ่มจากด้านในก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเปิดได้2จุดนะครับอ่ะ ด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับกระจกแท้กระจกเดิมโตโยต้านะคันนี้นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะมีให้ครบเลยนะครับไม่มีหายสักชิ้นนะครับแล้วก็พวกแม่แรงต่างๆนะครับ แม่แรงถุงเครื่องมืออุปกรณ์นะครับแล้วก็ ยางอะไหล่นะครับมีให้ครบเลยนะคันนี้นะครับมีการติด ในส่วนของ จอเครื่องเสียงนะที่สามารถที่จะดูกล้องถอยได้ด้วยนะครับนะนี่กล้องถอยตรงนี้มีมาให้นะครับอยู่ตรงมือเปิดฝาท้ายนะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองด้านหลังนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ถอดออกนะก็คือยังติดไว้ให้กับลูกค้าอยู่นะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะรถตู้คันนี้นะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 061-162-6662 นะครับปาแปงเพชรยนต์นะ อันนี้ก็คือด้านข้างในส่วนของคนขับนะครับสังเกตได้เลยนะสภาพสวยมากนะครับผมไม่มีบุบไม่มียุบเลยนะอันนี้คือสภาพภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับในส่วนของภายในกันต่อเลยนะว่าคันนี้นะครับสภาพสวยไหมเหมือนสวยเหมือนที่ผมแบบคุยไว้ไหมนะเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ มาต่อกันนะครับในส่วนของภายในกันดีกว่านะนี่ ภายในของเขานะครับเบาะเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะของเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแบบแข็งๆเลยนะอันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นหนังมาแล้วนะครับนะทั้งคันนะครับจะเป็นโทนสีเบจนะ เป็นสีเทาขออภัยครับเป็นโทนสีเทาๆนะสีเทาแต่ว่าเป็นสีเทาแบบสว่างๆนิดนึงนะครับก็ สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะก็คือสภาพพร้อมใช้นะครับอันนี้ก็คือกุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่กุญแจของเขานะ นี่แบบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ประตูนะที่ผมบอกไว้นะครับก็คือตรงนี้นะสามารถเปิดประตูบานสไลด์ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่านะ นี่ 72,000 นะครับผมทางด้านขวานะครับหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกแบบนี้นะครับผมนะ ในส่วนของ ด้านหน้านะครับด้านหน้าของคนขับเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรนะในส่วนของด้านหน้าทั้งหมดเลยครับพวกคอนโซลพวก ระบบแอร์ต่างๆเนาะนี่ผมให้ดูนะครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะในส่วนของรถตู้มันจะประมาณนี้แหละนะครับ นะอันนี้ก็คือ ในส่วนของด้านหน้านะครับนี่ สภาพสวยเลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมนี่ จอนะครับนี่สามารถที่จะดูกล้องมองหลังได้จากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่รองรับนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะพี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็จะไปเปลี่ยนก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะใช้แบบนี้นะครับแล้วก็เสียบ USB ก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่ระบบแอร์นะครับเป็นแบบมือหมุนตรงนี้เกียร์ออโต้นะ ใช้งานง่ายๆเลยนะผมบอกได้เลยคันนี้ใช้งานง่ายมากนะในส่วนของผ้าม่านนะครับมีติดมาให้รอบคันนะครับคันนี้เนี่ยระบบแอร์ด้านหลังนะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนี่ ง่ายๆเลยนะครับเปิดจากตรงนี้ปุ่ม power นะครับแล้วก็ สามารถที่จะปรับอุณหภูมินะครับได้จากนี่ปุ่มพวกนี้เลยนะครับอันนี้คือแอร์โซนด้านหลังนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะในส่วนของจอเขาก็มีมาให้ นะครับจอสำหรับด้านหลังนะครับเขาก็มีมาให้เช่นกันอ่ะ ในส่วนของด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูอันนี้คือม่านบังแดดนะยาวมากนะครับเกือบครึ่งคันเลยนะ ยาวมากๆนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะมีมาให้สองฝั่งแล้วก็มีช่องใส่แว่นตาให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะไม่ค่อยมีอะไรนะเป็น รถใช้งานนะครับรถไว้ทำมาหากินเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับจะไม่ค่อยมีในเรื่องของฟังก์ชันความสิ่งอำนวยสะดวกนะครับจะไม่ค่อยมีอะไร ลูกเล่นอะไร มาให้สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมพามารับชมนะครับในส่วนของ ห้องผู้โดยสารดีกว่า นี่ผมเปิดให้ดูนะครับประตูสไลด์นี่ ระบบไฟฟ้านะครับผมนะนี่ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยพร้อมรับงานนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันอาจจะเลอะนิดนึงนะครับเพราะว่า รถเพิ่งเอาเข้ามานะครับผมยังไม่ได้ทำการล้างต่างๆเลยนะครับนี่ ภายในเนี่ยเขาปรับสภาพ ขออภัยภายในเขาเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยนะครับนะก็คือพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะนี่อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเบาะ VIP นะเบาะหนัง VIP นะครับแบบนี้นะ เป็นแบบแยกนะครับผมนะนี่เป็นแบบแยก ที่นั่งนะครับแบบนี้นะนี่ แถวสุดท้ายนะครับมีอยู่3ที่นั่งนะ2 3 3นะครับที่นั่งของเขานะแล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับนี่มีทำมาแล้วนะครับระบบไฟต่างๆนะครับเพดานนะนี่เขาทำมาแล้วนะ อาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการนะครับนะแต่บอกได้เลยนะว่าสวยนะครับคือกำลังดีนะครับต้องบอกว่ากำลังดีดีกว่า นะครับไม่ได้แบบว่าหวือหวาเท่าไหร่นะแต่ว่ากำลังดีนะครับระบบแอร์ต่างๆเนาะนี่ นะครับอยู่ตรงนี้นะเป็น นี่นะครับผมแล้วก็ตรงด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับนี่นะครับไปจนถึงอันสุดท้ายเลยแถวสุดท้ายนะครับก็คือมีเป็นของตัวเองอะนะนี่1 2 3ตามนี้เลยนะครับมีทุกที่นั่งนะครับผมสำหรับในเรื่องของแอร์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์แม่แรงครับเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาอยู่ตรงนี้นะครับผม ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับอันนี้คือไฟ ตรงทางขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนฝาถังน้ำมันนะจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะเปิดได้จากด้านในนะครับ ให้คนขับเขาเปิดนะ รางสไลด์ต่างๆนะครับนี่รางเลื่อนตรงนี้นะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆเนาะก็สภาพสวยสภาพเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีการทำมาอย่างแน่นอนนะ นี่นะครับหัวน็อตเดิมๆแท้ๆนะครับนี่แบบนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของยางนะ คันนี้เนี่ยที่จะต้องทำนะครับ ก็คือในเรื่องของยางนะครับแค่นั้นเลย นะในเรื่องของยางที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นยางปีใหม่เนาะเพราะว่ายาง ชุดนี้เนี่ยเป็นปี 2022 นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยตาม นโยบายบริษัทนะครับถ้าต่ำกว่าปี 22 หรือปี 22 ลงไปเนี่ย เราเปลี่ยนให้นะครับทุกคันเลยไม่มีข้อแม้นะครับจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ๆคนไหนสนใจนะครับรถตู้คันนี้นะครับคอมพิวเตอร์ 2.8 GL นะครับปี 19.20 นะครับราคา 1,150,000 บาทนะครับผมก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0611626662 นะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับหรือสนใจเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะครับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีอยู่2สาขานะครับสาขาที่1เนี่ยอยู่ในซอยนะครับอยู่ตรงซอย68นะครับเข้ามาในซอยเนี่ยประมาณสัก200เมตรนะก็จะเจอป้ายบริษัทใหญ่ๆนะครับจอดรถหน้าบริษัทนะครับแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวมีพนักงานเซลล์นะครับผม รอต้อนรับพี่ๆอยู่นะหรือ สาขาที่2นะใครจะไปสาขาที่2ก็ได้เช่นกันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาขาที่1นั่นแหละนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับซอย95นะครับผมถนนเสรีไทยมีนบุรีนะครับถนนเสรีไทยเหมือนกันเลยนะ และเร็วๆนี้นะครับผมเรากำลังจะเปิดสาขาที่3นะอันนี้ขอโปรโมทไว้เลยละกันนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่อยากจะไปในที่เดียวแล้วครบจบนะครับบอกได้เลยนะสาขาที่3เนี่ยเนื้อที่นะครับมากกว่า20ไร่นะครับผมนะ รถที่จอดเนี่ยมากกว่า 400-500 คันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่เดียวครบจบแน่นอนนะครับมีรถให้พี่ๆเลือกทุก segment ทุกแบรนด์นะครับผม นะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ต้องการรถคุณภาพสวยนะครับผมคัดเกรดนะบอกได้เลยนะครับมาที่เพชรยนต์จบแน่นอนนะครับเพราะรถทุกคันเนี่ยมีการตรวจสภาพ เช็คสภาพนะครับให้หมดทุกคันเลยนะแล้วก็มีเอกสาร certify ต่างๆนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะครับผมว่ามีการตรวจอะไรไปบ้างนะครับผม215 จุดนะเขาตรวจเขาเช็คอะไรไปบ้างแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับผมนะจะแจ้งให้กับพี่ๆลูกค้านะครับได้รับชมกันทุกคันเลยนะครับอ่ะมั่นใจได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอ จบคลิปนี้ประมาณไว้สักประมาณเท่านี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะก็ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปที่ผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ